Okay, move out.
ไม่สองครึ่งเหรอ
ที่ตาแรกพี่ได้ไอ้ตาสองพี่ได้หนึ่งตัวตาแรกพี่ได้สองตัว
หัวร้อนมา
อีกคนนึงไอ้สองสามมาได้ตั้งตัวคนละตัวคนละตัว
ไปพี่ไป
อย่างนี้ต้องขยี้
ขยี้ดิ ขยี้เละ
เบาได้เบาเบาได้เบา เอเปล่าบีโล่งนะ
บีบีบีมั้งมีมั้ง มาแล้วสองรถสามด่าน
เอป่ะเนี่ย
ไม่รู้อ่ะพี่
ดูห้องเอดีนะพี่
ต้องขยี้ว่ะ
กลางคนนึงพอนะกลางคนเดียวพอ
เอไม่ดันบี
เขานิ่ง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  ใจเย็นใจเย็น
ขอร้อเราไอ้นี่ดันนะอย่าเพิ่งดันนะไม่ต้องดัน
รอได้รอได้รอ
ขอร้อยเราดันนะพี่
เอ้ยใครดูบีผมคนนึงดิคอยยิงบนด้วยหน่อย
แล้วผมเองพี่ ผมเอง
ไม่คอยยิงบนให้หน่อยเออคอยยิงบนให้หน่อย
เราพี่ มาแล้วมา อุ้ยเหี้ยไม่แตกบีดันบีดันบีดันบี ดันบีดันบี
ไม่เนี่ยกลัวหลุดเนี่ยเฮ้ยเนี่ยผมหลุดเนี่ยผมหลุดผมหลุด
แตกแตก แตกแตกแตก
Bomb has been planted at B site.
เน็ตหลุดเหรอ
เนี่ยหลุดเนี่ยหลุด
อ๋อ
เฮียเนี่ยหลุดไอ้เหี้ย ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมหลุด ไหว
สวย
นิ่ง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  ห้องบนอ่ะมีแน่
พี่สาวหลุดเหรอ
ไหวไอ้เหี้ยเน็ตไม่น่าหลุดไอ้เหี้ย
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เน็ตหลุดเฉยไอ้สัส
ของพี่มันหมุนเลยเหรอ
เดี๋ยวผมดีเว้ยไม่งั้นผมปาดได้แล้ว
Mission Defend the targets. Go, go, go!
โหปิงชิบหายเลยวะ หน่อยต้องเบิกงบเหลืองอะมั้งไอ้เหี้ย ต้องเบิกงบเหลืองแล้วกูว่า
โหเน็ตรัฐบาลนี่ไงพี่เดี๋ยวสนใจนะผมก็เป็น
เนี่ยผมไม่ดีอ่ะโทษดิ
ดูเองอ่ะ
เอเปล่า เอเปล่า
ผมว่าเสียหาย
โอ้อย่างนี้ผมไปไม่ทันแน่เลยอ่ะ
ไปซะ เรายิงหัวแตกมาแล้ว
Bomb has been planted.
ไม่เป็นไรโถพี่
อย่างนี้ไปไม่ทันพี่
Bomb set A.
โอ้ ปิงปิงยีสปอ
Mission failed. Defend the targets.
ดีๆดีอะ
Okay, move out.
ดูห้องหน่อยดูห้องหน่อยนะ นี่มันไม่เห็นโอ้โหมันกลางเดียวเลยนี่หว่าดันกลางหมดเลยดันกลางหมดเลย โอ้ดันกลางหมดเลยนี่หว่า ดันกลางหมดเลยพี่เอก ยับว่ะ
Bomb has been planted at B site.
ที่
ผมดันกลางหมดเลยอะพี่
นั่นเป็นไวที่ผมอ่ะเล่นผมงาน
พี่ออกหลุดเหรอ
Mission failed. Defend the targets.
ดีๆไหม
Go, go, go!
หน้าประตูนะ พี่ออกหน้าประตูนะ สวยจะถอยถอยถอย เอว่ะ บีเหรอ บีบี สวย
มี เชื่อม
สวย
เชื่อมเชื่อม
ไอหมาอยู่ไหน ยิงไอหมา
ขวาดิเราขวาดิ
ใจเย็นนะพี่ให้พี่สวยตัวเดียว
ไอ้หมาไอ้หมา
ไอ้เฟกกูบอกให้เอาสั่งให้น้องดิ
เฮ้ยเฮียแม่ง
ป้ามีบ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 ี
อยู่ไหนพี่ อยู่ไหนอะอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
อยู่ถ้าไอเนี่ยอะไรวะสีชมพูอะ
ได้ได้
ผม warp หรือเขา warp วะอยู่ดีเขา warp ไปยิงผมเฉยเลยไอ้เหี้ยงงเลย
ไอ้เหี้ยเดินวัดเฉย
Defend the targets. Okay,
เล่นไหนเล่น ไหน
move out.
แล้วพี่ออกหลุดอีกแล้ว
Grenade! Fire in the hole! Grenade! Grenade!
เชื่อมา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  อย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
อ๋องอะดิอ๋องอะอ๋องอะ
ปาระเบิดเชื่อมหน่อยปาระเบิดเชื่อมหน่อย
ไอ้บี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 
สวยถอยก่อนถอยก่อนเชื่อมเชื่อมเชื่อมถอยก่อน เอาพี่อ๋องหลุดเหรอ
Mission success.
โทษว่ะ
Defend the targets.
มาผมเล่นเอนะมา
Go, go, go!
อ้าวหลุดสองคนเหรอ เนี่ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเอมีนะ เอมีสองตัว อ้าวเพื่อนเราหลุดสองคนเหรอพี่
นั่นน่ะดิไม่มีใครมาเล่น
ตอนหลังเราต้องซ้อมนะพี่แบบให้มันเข้ามือนี่ว่ะ รีไหม เขาบอกรีไหมพี่ รีดีกว่าพี่ มันมีคนหลุดด้วย รีก็ได้รีก็ได้ครับ รีก็ได้ครับ
Mission success.